ยกขาปฏิบัติ ยกขาขึ้นครับ ยกขาขึ้นครับปฏิบัติ อืม อ่ายกขาขึ้นครับ น้องมังกรคนไหนครับ ชื่อมังกรไหมครับ ชื่อมังกรไหมครับ ยกขาขึ้นปฏิบัติครับยกขาขึ้นครับ เออยกขาขึ้นเลย ยกขาเลย ยกขาเลยลูกยกขาปฏิบัติ ยกขาปฏิบัติ